เฮ้ย คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวนแต่อย่างใดผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมเป็นอันขาด เอาละผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนและท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะครับวันนี้พี่เขือพามาที่เกมลูกรักนะ Wild Bounty Showdown เกมนี้ไม่ได้เล่นมา หลายคลิปมากคิดถึงคิดถึง เข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์นะครับผม bet อะไรดีอ่ะหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของเงินทุนแล้วกัน สิบ สิบ สามสิบวันนี้ขี้เกียจกดนะครับ สิบ สิบ สามสิบไปเอามาเลย เปิดฉากมา เปิดฉากมาได้สวยนะครับลูกรัก อัตราการแตกวันนี้ไอ้ลูกรักของพี่เขือนะอยู่ที่ หกสิบแปดหรือ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่เยอะนะตอนนี้มันก็สามทุ่มครึ่งแล้วด้วยนะครับฟรีในฟรีด้วย ไม่แตกแต่เสือก็ได้ให้ฟรีในฟรีเออ เจริญ มา เอมา โอ้ไปลงผิดแถวอีก ไหลสวย หมวกไปไหนวะหมวก ไม่มีวะ ร้อยยี่สิบแปดบาท สวยครับ อืม เอมา ผิดแถวอีกอีเวน วิสกี้แถวหนึ่งไม่มีแล้วครับทุกคน ลงผิดแถว เฮ้ยหกร้อยยี่สิบแปดเฮียไม่ได้ใช้ แต่สวยแต่สวยหกร้อยเก้าสิบ super mega เลย ไหลปุยหลุยไป งามครับ งามมาก ถ้าจะงามกว่านี้ จ่ายเยอะกว่านี้ได้ปะ หนึ่งสี่เก้าเก้าอันธพาลคลองเมืองนะครับเลขสวยมากกำไรเกือบพันหนึ่งแล้ว จบชุดนี้เพิ่มเบ็ดเลยนะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของเงินทุนสิบ สิบ สามสิบ ไปอีกสิบ เพิ่มต่อชุดเลยนะทุกคน ชุดนี้เงียบแท้ อ่ะสามสิบอุ้ย สิบ สิบ สามสิบไป โอ้โหเคแม่งไม่หล่นแถวหนึ่งเว้ย โอ้ และก่อยและและก่อยและ หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับลูกรักวันนี้อย่าทำพิษดิ เราไม่ไหลเลยเหรอเนี่ย ไหลให้หน่อยก็ได้นะ อยู่อุ้ย โอ้โหแม่งมาดีแค่ตอน อันแรกอย่างเดียวอะ สวย มาดีแค่ทีแรกอะ เออโอ้โห กว่าจะเจอ free game ยากมากกว่าจะเจอ free game วันนี้โอ้โหแม่งแข็งแข็งจริง สวยมากครับพี่น้องครับเออเปิดมาได้แบบนี้ค่อยชื่นใจหน่อย ไหลพันห้าแล้วครับทุกคน แต่อัตราการแตกมันหกสิบกว่าได้แหละมันได้เท่านี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วอะ สวย โอ้โหดีมาก ไหลได้ร้อยยี่สิบแปดสองห้าหกมาสองห้าหก เจ็ดหกแปดศูนย์ เห็นไหม เม็ดสิบ สองห้าหกแตกครับ กำไรหมื่นกว่าเลย หมื่นสองกว่าเลยครับเพื่อนๆ โอ้โหก็ดี ดีอีก หมวกแถวหนึ่งไม่มาวะ โอ้โหฟรีเกมแม่งดีว่ะ ดีมาก หนึ่งสองแปดหนึ่งหก พอพอพอ กำไรหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยหกบาท ห้าร้อยห้าสิบหกบาทดิเออ โอเควันนี้พอละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปกันแล้วกันนะครับผมอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งและแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ